จ้าสวัสดีเลยผมก็อยู่กับช่องซีวาแล้วนะครับผม นี่ผมก็เจอกับคิงซีซ่าอยู่นะก็รอเกตเต็มหรอ ก็เหลือแค่เกตเดียวนะครับ เกตเดียวนั่นแหละ ก็ รอไปสักพักนึงก่อน อ่าก็ ก็ คิงซีซ่าเกิดช้าละ ก็เกตใกล้จะเต็มแล้วอ่ะเกตเต็มแล้วก็แม็กไปที่เรียบร้อย นี่ คน ไม่ เซียศูนย์สองตามด้วยเจ้านี่นะคนใครรู้บ้างก็กอซิล่าไอ้กอซิล่าศูนย์สี่ ไป นี่คุณเป็นไง เป็นไงล่ะคนบาดเจ็บหนักสินะคิงซีซ่า อุ้ย เลือดมันเหลือน้อยมากเลยคน นี่ครับคนในคิงซีซ่าได้ตายแล้วนะครับคน ผมจัดการได้แล้วก็ได้แล้วนะครับคน ในตายแล้วทุกคน ก็ขอดูหน่อย ว่าการ์ดคิงซีซ่าโอ้เป็นอย่างนี้เลยนี่นะ เป็นการ์ดแบบนี้นะ ก็ไปดูประวัติมันก่อน นะคน นี่ไงประวัติ แค่นี้เองเหรอ เหมือนคิงซีซ่าตัวเนี้ยเลย ไม่ใช่ก็ใช่ นี่ไงมันตัวนี้เลย ชัดเจนเลย แต่ตัวตัวแรกนี่มันจะไม่ติดสีนะ ไม่ระบายสีแต่ตัวที่สองระบายสี ก็จะเจอกับคิงกิโดล่าเกตเป็นก็คือคิงเมกะกอซิล่า นะผม ผมจัดการนี่โคตรยากเลยคน โหเลือด เลือดมันใช้ไม่ได้ เลือดมันใช้ไม่ได้ ก็ขอจบคลิปนี้ไป กันนะทุกคน เราค่อยเจอกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบาย